นี่จ้ะเข้ามากลางดงเขาเลยนะคะ นี่ อยู่ติดบ้านตรงนี้เอง เฟิร์น เอ่อ Brecken Fern นะคะ หรือว่า Warabi อยู่ในดงติดบ้านไม่ต้องไปไกลเลย ตอนแรกนะคะ ตามหาเห็นคนเขาเก็บเนาะก็อยากเก็บกับเขา ก็ตามหาเป็นบ้าเป็นหลัง แม่บอกว่า แกจะไปตามหาทำไม อยู่ติดบ้านกันเนี่ย ดู นี่ อวบๆใหญ่ๆทั้งนั้น เขาจะออกครั้งเดียวนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเฟิร์นเนาะ พอเขาแก่มาแล้วเขาก็ไม่ออกอีกแล้วค่ะ ก็ต้องรอให้เขายุบแล้วก็ปีหน้าก็เกิดใหม่